สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส.นะคะ วันนี้นะคะนิดพามาชมบรรยากาศนะคะที่ ซอยมาดามนะคะ มาดูความเจริญกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่นะคะค่ะนี่ก็มาถมที่ให้นะคะ แล้วก็มาปรับถนนนะคะ ของคุณป้าสุดใจนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC คุณลุงคุณป้านะคะ ที่ใช้บริการนิดนะคะนี่ก็จะพามาชมนะคะ ซอยมาดามวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ความเจริญจะกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่นี่กำลังพัฒนานะคะไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางแล้วก็สิ่งก่อสร้างนะคะ ทั้งหมดนะคะพามาดูฝั่งนี้นะคะ ก็จะดูความแปลกตานะคะ แต่ก่อนรกร้างนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเจ้าของใหม่นะคะ เห็นไหมคะ รอบรั้วปลูกไผ่เลยนะคะค่ะ แล้วก็ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นก็จะ เริ่มก่อสร้างนะคะ ที่มองเห็นนะคะ นี่จะพามาชมนะคะ ตอนนี้นี่อยู่ที่ซอยนะคะ ซอยมาดามนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ชมฝั่งนี้จะเป็นทางเข้ามานะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นทางไปบ้านป้าสุดใจถนนนะคะ ที่คุณป้าก็ใจดีมากเลยนะคะ คุณป้าสุดใจก็ถมถนนให้ด้วยนะคะ ค่ะป้าเอาดินมาลงแล้วก็ถมถนนให้ด้วย ก็ขอบคุณคุณป้าสุดใจมากๆเลยนะคะ ที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ถมถนนนะคะ ให้ ท่านทุกท่านที่สัญจรผ่านไปมานะคะ มีน้ำใจนะคะ ค่ะวันนี้นี่ก็จะพามาชมนะคะ ที่ของคุณป้านะคะ ป้าอรไทยนะคะ ค่ะหลังจากที่วันนั้นที่นิด มาลงดินให้แล้วก็ยังปรับดินไม่เสร็จ เพราะว่าเป็นวันพระนะคะ วันนี้เราก็มา ดำเนินงานต่อนะคะ มาชมกันเลยนะคะ ค่ะ แต่ก่อนก็จะเป็นที่รกมากแล้วเขามีแอ่งนะคะ มีสระด้วยตรงนี้ ป้าถมไปเรียบร้อยนะคะ เพื่อความ สวยงามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สระนะคะ แต่ก่อนตรงนี้นะคะ ค่ะ คุณป้าก็เนรมิตนะคะเนรมิตให้เป็นค่ะ ที่กว้างนะคะ ไว้สำหรับปลูกต้นไม้นะคะค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ทางนั้นคุณป้ากำลังสร้างบ้านนะคะซูมให้ดูค่ะ ค่ะ สร้างบ้าน แล้วก็ ปรับนะคะ ปรับแต่งถนนนั่นแหละค่ะ ให้ดูสวยงามนะคะ มาดูว่าคุณป้าปลูกอะไรบ้างนะคะ อันนี้นี่ก็มาดูงานนะคะ แต่งถนนนะคะ ก็มาชม อาณาจักรของคุณป้าอรไทยนะคะ ขอบคุณคุณป้าอรไทยนะคะ ให้นิดมารีวิวนะคะ แล้วก็ให้มาชมสระนะคะ ขุดสระ1 2 3อันนี้จะไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ จะเป็นวักเป็นตอน ค่ะ แล้วก็ปลูก มะพร้าวด้วยนะคะ นี่พามาชมนะคะ อันนี้รูปหัวใจนะคะ นี่รูปหัวใจนะคะ ทางนี้จะเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ อันนี้จะเป็นถนนนะคะ ถนนฝั่งนี้ก็จะเป็นปลูกต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็มีไผ่นะคะ ปลูกไผ่ทำรั้วด้วยนะคะ ค่ะ เขาเรียกไผ่รอดหรือเปล่านะคะ นี่ก็ ค่ะ อ๋อ คุณป้าเอาสับปะรดมาปลูกด้วยนะคะ ปลูกสับปะรดใหม่ค่ะ ค่ะ ถ้าต้นไม้โตนี่ก็จะร่มรื่นดีนะคะ อันนี้เป็นรูปหัวใจนะคะ โคกหนองนาของป้าอรไทยนะคะ ต้นมะพร้าวนะคะ จะเป็นแนวถนนกว้างมากเลยนะคะ ค่ะถนนตามแนวถนนแล้วก็ตามริมนะคะ จะมีต้นมะม่วงนะคะ ถ้าโตนี้ก็จะร่มรื่นดีนะคะ ค่ะ สระรูปหัวใจนะคะตรงนั้นนะคะ โอ้ระบบน้ำดี น้ำก็สวยนะคะ สีน้ำสีฟ้านะคะ สีบ่อนะคะเนาะ ออกแบบได้ดีมากเลยนะคะค่ะ บรรยากาศ จะมีถนนนะคะ นี่ก็มาคุณลุงพามา คุณลุงนะคะ วันนี้คุณลุงมาทำงานนะคะ นี่ก็มาดูคุณลุงทำงานนะคะ วันนี้เก็บงานนะคะ ค่ะ เก็บงานค่ะ เนี่ยบรรยากาศ ลมแรงมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ค่ะ 1 2 3แล้วก็4 4บ่อนะคะ 4บ่อ นี่จะพาไปดูบ่อใหญ่นะคะ บ่อที่5นะคะ โอ้คุณป้าจะทำถนนรอบเลยนะคะ สุดยอดจริงๆ อันนี้คือต้นคอนะคะ ร่มรื่นมากค่ะ บ่อที่5ก็นี่ค่ะ จะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ช่างออกแบบให้สวยงามจริงๆค่ะ เบิร์มก็สวยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านค่ะ นี่เป็นบ้านนะคะ วันนี้ช่างไม่มานะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ไม่มีนะคะ ช่างไม่ได้มาทำงานนะคะ วันนี้ อุปกรณ์ไม่มีนะคะ นี่ก็จะ ที่ว่างนี่กว้างมากจริงๆเลยนะคะ 6 ไร่แต่ดูเหมือนกว้างมากเลยนะคะ ทำถนนนะคะ อันนี้มาปรับแต่งถนนนะคะ ปรับแต่งถนนให้ดูสวยงามเรียบนะคะ เรา มาเก็บงานนะคะ วันนั้นทำไม่เสร็จนะคะ เพราะวันถัดมาก็วันพระ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มานะคะ ก็ถือโอกาสวันนี้มาเก็บงานให้คุณป้านะคะ ค่ะ ส่วนมากคุณป้าจะเน้นปลูกเนาะ ปลูกต้นไม้นะคะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นยางนานะคะ เนาะ นี่พาไปชม อันนี้ถนนที่ปรับนะคะ เราจะมาปรับเกรดให้ดูสวยงาม แล้วก็จะพาไปดู ต้นยางนานะคะ ผสมเชื้อเห็ดระโงกนะคะ คิดว่าไม่นานนะคะ ที่นี่ก็จะ ค่ะ เวลา หน้าฤดูนะคะ ฤดูที่เห็ดออกเราก็น่าจะได้เห็นเห็ดระโงกนะคะ แถวนี้นะคะ ค่ะ นี่ คือต้นยางนานะคะ ปลูกแซมไปกับต้นยางนะคะ ค่ะ โตไวมาก ค่ะ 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 วันนี้นิดก็มาเก็บงานนะคะ วันนี้คุณก็มาเก็บงาน ตอนมีภารกิจนะคะ ที่วันนี้มีงานกฐินนะคะ ที่ห้วยน้ำเที่ยง แต่ว่านี้ก็ติดภารกิจไม่ได้ไป ผู้ใหญ่ไปนะคะ ค่ะ วันนี้นิดก็มาเก็บงานนะคะ กับทีมคุณลุงนะคะ แล้วก็มาชมบรรยากาศที่ป้า สวนป้าอรไทยด้วยนะคะ นี่ก็ขอขอบคุณคุณป้านะคะ FC ลุงพลป้าแตนที่อนุญาตให้นิดมาชมนะคะ ถ่ายคลิป ที่บริเวณนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ แต่ถ้าต้นยางนาโตเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็เวลามีเห็ดออกนะคะ นี่ก็จะมาถ่ายคลิปให้ชมนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ นี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ